ช่องเคไทยสวัสดีครับคลิปนี้พามาที่ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนที่นี่นะครับ บรรยากาศสุดฟินนะครับธรรมชาติสุดๆนะครับริมน้ำ เข้ามาก็จะมาเจอร้านขายเครื่องดื่มร้านขายอาหารนะครับเยอะแยะทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผมมานี่เป็นวันธรรมดาก็มี บางร้านที่ไม่เปิดนะครับ แต่เท่าที่ถามพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เปิดเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ผู้คนค่อนข้างเยอะนะฮะ ที่นี่คือสถานท่องเที่ยวนะครับ ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ ก็สมชื่อนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นป่าไผ่นะครับแล้วก็จะมีทางลำน้ำไหลผ่านตรงกลางนะครับ สถานที่วันนี้นะฮะเท่าที่ดูนะครับก็วันธรรมดาก็คนค่อนข้างว่างนะครับถ้าใครไม่ชอบ ผู้คนเยอะนะฮะก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ ในบริเวณนะครับจะมีสถานที่นั่งเยอะนะครับทั้งด้านบนนะครับแล้วก็ที่อยู่ ในน้ำนะครับเพราะว่าเห็นบางคนชอบนั่งในน้ำนะครับก็ไปนั่งแช่น้ำกันนะฮะก็คือที่นี่สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ ในเวลาหรือว่าในช่วงฤดูที่มีปริมาณน้ำมากนะครับ ที่นั่งในน้ำเนี่ยก็จะปริ่มไปด้วยน้ำนะครับก็ คนที่ลงไปนะครับก็พร้อมเปียกนะฮะพร้อมเปียกก็คือสามารถเล่นน้ำได้เลยนะฮะ กินอาหารแช่น้ำไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยก็เพลินทีเดียวนะครับธรรมชาติสุดๆนะครับ เดินเข้ามาเนี่ยร่มเงาของต้นไม้เยอะนะฮะอากาศเย็นทีเดียวนะฮะ โน่นนะครับเห็นลิบๆโน่นนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ ล่องห่วงยางนะครับแหมฟินทีเดียวนะครับ แหมสบายจริงๆนะฮะ เห็นแล้วผมยังอยากจะเล่นเลยนะครับแต่เสียดายครับวันนี้ผมบินเดี่ยวมานะครับไม่มีพวกมาไม่มีพรรคพวกมาก็ได้แต่ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ คุยกันให้ดีนะครับบางคนอยากลงบางคนไม่อยากลงนะอย่างหนุ่มสาวคู่นี้นะฮะต้องเคลียร์กันก่อนนะครับ ตอนที่ผมมาเนี่ยนะครับเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือช่วงนี้ปริมาณน้ำ ยังมากอยู่นะครับจะเห็นว่าที่นั่งหรือแคร่ที่ทางที่นี่เขาทำไว้นะครับ บางตัวนี่ยังจมน้ำอยู่นะครับ เห็นน้ำท่วมอยู่ริบๆนะก็คือแต่สามารถนั่งได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นน้ำนะครับก็คือสามารถลงไปแช่น้ำตรงนั้นได้เลยนะฮะ ดูปริมาณน้ำแล้วนะครับตอน ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือน้ำค่อนข้างไหลแรงนิดนึงนะครับแต่ไม่ถึงกับแรงมากนะฮะ ก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ ถามนักท่องเที่ยวเขาดูนะครับว่าปริมาณ ความลึกของน้ำนะครับที่เขาลงไปเนี่ยเขาลึกแค่ไหนเขาบอกว่าอยู่ประมาณ คอนะครับประมาณคอประมาณหน้าอกถึงคอนะครับของผู้ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าไม่ลึกมากนะฮะ นู่นนะครับ ที่นั่งบางจุดบางตัวยังจมน้ำอยู่นะครับแต่สามารถนั่งได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นน้ำนะฮะ ที่เห็นหลังคาสีเขียวสีแดงนั้นนะก็คือเป็นที่นั่งนะครับแต่ตอนนี้ น้ำท่วมนะฮะเห็นแต่หลังคา มาที่นี่นะครับใครที่อยากเล่นน้ำนะครับเขาก็จะมีบริการห่วงยางนะครับห่วงยางไว้ให้ เช่านะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นน้ำอยากเล่นน้ำนะครับรวมทั้งเสื้อชูชีพนะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับที่นี่ไว้มีบริการค่อนข้างพร้อมนะฮะ นี่ครับบรรยากาศค่อนข้างแหมสุดฟินทีเดียวฮะธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ สั่งอาหารลงมานั่งทานเท้าแช่น้ำแหมฟินเลยฮะ สองคนนี้นะฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทีเดียวนะฮะแหมน่าอิจฉา นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับมาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ พ่อแม่ลูกลุงป้าน้าอาน่าจะใช่อย่างนั้นนะ เดี๋ยว ผมขออนุญาตถ่ายเขานะเขาก็โอเคนะครับแหม มีความสุขนะครับเด็กๆกระโดดน้ำเล่นน้ำกันนะฮะ หนึ่ง สอง สามโอ้ย ใครอยากพักผ่อนในแนวธรรมชาตินะครับ เล่นน้ำสดชื่นชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่ต้องรอเป็นวันหยุดก็ได้นะวันธรรมดาก็มาได้นะครับ หรือถ้ามีเวลาว่างนะพาครอบครัวพาญาติพี่น้องลูกหลานมานะครับ มาพักผ่อนที่นี่นะครับ ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ ที่ ตำบล อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับเหมือนนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับ มาค่อนข้างครอบครัวใหญ่นะฮะก็มาพักผ่อนมา ทานอาหารกันนะฮะมาเล่นน้ำนะครับ ก็สนุกสุดฟินกันนะครับ ร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนะครับ อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศดีสดชื่นนะครับ ขอบคุณครับ